สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 เวลาประมาณน่าจะเกือบๆไป 3 โมงแล้วนะครับ ผมก็ออกมาวิ่งออกกำลังกาย เป็นประจำนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินคุยกันไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมนะฮะ มาติดตามชมกันเลยครับ วันนี้เมฆเยอะหน่อยนะครับ แต่อากาศก็ดีไม่มีฝนตกละ ที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้ออกบ้านนะครับ ยิ่งวันอาทิตย์นี่ฝนจะตกหนักมากเลย ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน นอนทั้งวันเลยครับวันอาทิตย์นะ วันนี้ผมจะเดินเข้าทางถนนสายท่าแพบ้างดีกว่า ไม่ได้เดินนานละ โอเค ข้ามกันเลย ข้ามมาได้แล้ว ถนนสายนี้เมื่อก่อนผมวิ่งออกกำลังกายผ่านบ่อยนะครับ เสียดายโรงแรมแห่งนี้มากๆเลย ปิดไปกับโควิดแท้ๆเลยฮะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขานี้ก็เช่นกันนะฮะ ปิดไปกับโควิดเช่นกัน นี่ไงฮะ เดินผ่านบ้านเก่าอีกแล้ว ที่ผมถ่ายคลิปเมื่อคราวก่อนเป็นไงฮะ เหมือนป่าไหม เป็นบ้านเดียวที่มีต้นไม้เยอะมากเลย นะ แวะเข้ามาเที่ยวชมวัดเชตวันกันซะหน่อยนะฮะ วัดแห่งนี้ เมื่อก่อนผมเป็นเด็กนะฮะ เข้ามาเล่นเป็นประจำเลย เพราะว่าบ้านอยู่ติดกับวัดเลยนะฮะ สวยมากเลยนะฮะเนี่ย ต้นดอกแก้วต้นนี้นะฮะ ผมเกิดมาก็เห็นแล้ว อายุมากเลย ไม่รู้ว่าอายุจะกี่ปีนะฮะ ส่วนด้านตรงข้ามวัดเชตวันนะฮะ ก็คือวัดมหาวันนะฮะ ก็เป็นวัดที่ผมคุ้นเคยเช่นกัน เราจะเดินออกกำลังกายกันต่อไป แดดดีมากๆเลยนะฮะวันนี้นะ วันนี้นึกว่าจะไม่เจอรถจอดบนฟุตบาทแล้วนะครับ ถ้าไม่มีรถจอดบนฟุตบาทฮะ ก็คือไม่ใช่ถนนท่าแพละ บอกได้เลย สังเกตดูนะฮะ แต่ก็ยังดีนะฮะที่มีทางเดินอยู่ โอเค รับได้อยู่ ตรงนี้แหละฮะจะเลย สังเกตไหมฮะ เราก็ต้อง ระเห็จลงไปเดิน ริมถนน เสี่ยงชีวิตกัน เจริญเจริญครับเจริญ เยี่ยม ท้องฟ้าสวยใสมากเลยนะฮะ อากาศดี แดดแรง ค่อนข้างร้อน ผมชอบเดินผ่านตรงนี้สุดละ ขนาดกลางวันแดดร้อนๆนะ ยังมีความร่มรื่นอยู่ตลอดเวลา เหมือนเดินในป่านะฮะ มาถึงสะพานนวรัตน์แล้วนะครับ อันนี้ที่เห็นก็คือแม่น้ำปิง ผมกินเพียวคอลลาเจน 4,000 มิลลิกรัม เข้าวันที่ 4 แล้วนะฮะ ออกมาวิ่งนี่รู้เลยว่า เข่าลื่นมาก เหมือนกับว่าได้เข่าได้หยอดน้ำมันมานะฮะ อย่างนั้นนะ ความรู้สึกนะ ไม่มีความฝืดเลย ปกตินี่มันจะติดๆยังไงไม่รู้อะตึงๆ แต่ตอนนี้คล่องเลยครับ แวะชมบรรยากาศแม่น้ำปิงกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมไม่ได้เดินลงมานานมากแล้ว ลมแรงอากาศดีอากาศเย็นสบายนะฮะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราแวะที่ทำงานกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมชอบตึกโบราณแห่งนี้มากๆเลย ดูสวยคลาสสิกดีนะฮะ สะพานจันทร์สมช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่เห็นคือ สะพานนวรัตน์นะฮะที่ผมเพิ่งเดินผ่านตะกี้นะฮะ น้ำปิงหน้าฝนนี่ค่อนข้างเชี่ยวนะฮะ สังเกตดูการไหลของแม่น้ำดู มาชมบรรยากาศโดยรอบของแม่น้ำปิงกันสักหน่อยละกัน ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยของกาดหลวงนะครับ หรือตลาดดอกไม้ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ เอาไว้พบกันใหม่ คลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ